สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Hero Story การเดินทางของเราซูเปอร์ฮีโร่กันนั่นเองนะครับ เป็น part ที่ 2 ของ Gamora ครับผม ไปชมกันต่อเลยครับว่า เรื่องราวการเดินทางของหญิงแกร่งแห่งกาแล็กซี่ที่ผันตัวมาเป็นฮีโร่แล้ว จะเป็นอย่างไรกันต่อไปบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นจบลง เวลาก็ล่วงเลยมาเป็นปี ทีม Guardian of the Galaxy ก็กลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น ออกรับงานตามดวงดาวต่างๆ Gamora ได้ข่าวว่าน้องสาวของเขาถูกชาวโซเวเลนจับได้ เนื่องจากนางไปขโมยเอาแบตเตอรี่อดูแร็กซ์ของพวกเขา Gamora และเพื่อนๆ จึงเข้ามาอาสาปกป้องแบตเตอรี่จากเหล่าอสูรต่างมิติของชาวโซเวเลน ปกป้องแบตเตอรี่เหล่านี้ เพื่อแลกตัวกับเนบูล่าและจะนำน้องสาวของเธอนั้นไปขึ้นค่าหัวที่ดาวแซนด้าพอได้ตัวมาครับ Gamora ก็พาน้องสาวขึ้นยานเตรียมออกเดินทางทันทีทว่าหลังจากนั้นไม่นาน ชาวโซเวเลนก็ออกไล่ตามไล่ยิงพวกเขาเนื่องจากล็อกเก็ตและคูนตัวแสบได้ขโมยแบตเตอรี่อดูแร็กซ์มาด้วย การเดียนเลยต้องรีบเข้าจุดจัมป์หนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุดจนกระทั่งพวกเขาเข้าตาจน พวกเขาถูกลายล้อมไปด้วยยานไร้คนขับของชาวโซเวเลน Gamora ได้ออกไปดึงตัวของแดร็กซ์เอาไว้ เพราะก่อนหน้านี้แดร็กซ์ได้กระโดดออกจากยานไปจัดการกับพวกมัน แต่พวกมันก็ดันมีเยอะจนเกินไป ในขณะที่พวกเขากำลังคิดว่าจะไม่รอดแล้ว ก็มียานลึกลับลำหนึ่งได้เข้ามาช่วยพวกเขาเอาไว้ทำให้พวกเขาผ่านเข้าจุดจัมป์ตรงมาที่ดาวแบร์เฮิร์ดได้อย่างฉิวเฉียด ยานบิดาท่าของเหล่าการเดียนเสียหายหนักมาก ส่วน Gamora เองก็ยังคงดึงแดร็กซ์เอาไว้ นั่นแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเธอ ที่เป็นถึงลูกสาวของจอมมหาไททันจนในที่สุดยานก็ลงจอดได้สำเร็จครับ มันพังเสียหาย Gamora ได้ต่อว่าเพื่อนๆไปว่า เหตุการณ์เสี่ยงตายขนาดนี้ พวกนายยังทำเป็นทีเล่นทีจริง ไม่คิดจะจริงจังกับอะไรเลยหรือยังไง ไม่นานครับก็มียานลำหนึ่งลงมาจอดต่อหน้าพวกเขา ซึ่งนั่นก็คืออีโก้และแมนทิส อีโก้ได้บอกกับสตาร์ลอร์ดว่า เขาคนนี้แหละก็คือพ่อของสตาร์ลอร์ดหลังจากที่ทั้งสองพ่อลูกได้คุยถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง ก็ได้รู้ความจริงว่าอีโก้นั้นได้จ้างยอนดูไปรับตัวสตาร์ลอร์ดแต่ยอนดูกลับเลี้ยงดูเอาไว้ซะเอง Gamora เห็นการสับสนของสตาร์ลอร์ดว่าใช่พ่อของตนจริง ๆ หรือเปล่า เธอเลยได้ชวนสตาร์ลอร์ดออกมาเดินเล่น แล้วพูดไกล่เกลี่ยให้สตาร์ลอร์ดยอมเปิดใจกับพ่อดูสักครั้ง ถ้าเขาเป็นตัวร้ายเราก็แค่ฆ่าทิ้งสตาร์ลอร์ดยอมทำตามคำพูดของ Gamora ครับ ในรุ่งเช้า แก๊งการเดียนบางส่วนก็เลือกที่จะตามอีโก้ไป Gamora ได้ฝากนีบูล่าไว้กับล็อกเก็ตเพราะว่าตัวของเธอนั้นจะออกเดินทางไปพร้อมกับสตาร์ลอร์ดด้วย ตรงไปยังบ้านของอีโก้ ซึ่งจะเรียกว่าบ้านก็ไม่ใช่ซะทีเดียวหรอกครับเพราะว่ามันเป็นดวงดาวทั้งดวงเลยต่างหากไม่นานพวกเขาก็เดินทางมาถึงที่นี่ครับผม Gamora ก็ต้องพบกับความสวยงามของดวงดาวแห่งนี้มันวิจิตรการตามากเธอถามพ่อของ Star-Lord ว่ามีดวงดาวเป็นของตัวเองแบบนี้แถมยังทำลายกองยานได้ในชั่วพริบตาเพียงคนเดียวท่านเป็นใครกันแน่อีโกเลยบอกว่าเขาเป็น Celestial ก่อนที่จะพาเหล่า Guardian ทั้งหมดไปดูจุดเริ่มต้นและจุดกำเนิดของเขาและการพบกันของเขากับแม่ของ Star-Lord หลังจากนั้นพวกเขาก็แยกตัวกันไปพักผ่อนครับ Gamora ได้ตรงเข้ามาหาแมนทิสเพื่อที่จะให้เธอพาไปยังที่พักแต่ทว่าเธอกลับเห็นแมนทิสกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับแดร็กซ์เธอเริ่มเอะใจอะไรบางอย่างระหว่างทางเธอเลยได้ถามแมนทิสไปว่ากำลังจะบอกอะไรกับแดร็กซ์แมนทิสทำท่ากังวลใจเหมือนกำลังจะกลัวอะไรบางอย่างแต่เธอก็ยังไม่ได้บอกอะไรครับแน่นอนครับว่า Gamora เริ่มไม่ไว้ใจที่นี่แล้วเธอเลยได้ติดต่อไปหาร็อกเก็ตที่อยู่เฝ้ายานณดาวแบร์เฮิร์ตในขณะที่สตาร์ลอร์ดกำลังลันลาอยู่กับทุ่งลาเวนเดอร์บนดวงดาวแห่งนี้สตาร์ลอร์ดได้เข้ามาชวน Gamora เต้นรำครับเธอยอมเต้นด้วยครับแต่ก็กังวลใจอะไรบางอย่างคิดไม่ตกอยู่เนืองๆสตาร์ลอร์ดได้ถามถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงความในที่รู้กันว่าทั้งสองนั้นน่าจะมีใจให้กันแต่ไม่ยอมพูดมันออกมาสักที Gamora ดูอึกอักครับความในที่ว่านี้แน่นอนว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดและที่สำคัญเธอกังวลสถานการณ์ที่อยู่ต่อหน้ามากกว่าดวงดาวแห่งนี้มันไม่ค่อยชอบมาพากลแต่ทว่าสตาร์ลอร์ดกลับไม่เข้าใจทั้งที่ Gamora เป็นคนบอกว่าให้เขานั้นเปิดใจกับพ่อและมาที่นี่แล้วทำไม Gamora ถึงสงสัยที่นี่พร้อมกับกล่าวหาว่าหรือเธออยากจะพรากเขาจากพ่อของเขาแถมสตาร์ลอร์ดยังบอกอีกว่า Gamora อิจฉาแหละถึงความจริงเกี่ยวกับตัวเขาว่าสตาร์ลอร์ดนั้นเป็นถึงลูกเทพทั้งสองเริ่มทะเลาะกันรุนแรงขึ้นครับเรื่องราวชักจะไปกันใหญ่แล้ว Gamora เลยไม่เอาด้วยดีกว่าเธอเดินหนีออกมาเพื่อจะติดต่อหาร็อกเก็ตต่อไปแต่ก็ติดต่อไม่ได้สักทีเหมือนมันมีสัญญาณอะไรบางอย่างบดบังเอาไว้อยู่ในขณะที่ Gamora ออกมาอยู่กับตัวเองเพียงลำพังครับเธอรู้สึกดีขึ้นแต่ทว่าก็ดันมียานลำหนึ่งจากฟากฟ้าพุ่งตรงเข้ามาหาเธอพร้อมกับสาดกระสุนอย่างไม่ลดละแน่นอนว่าไม่ใช่ใครที่ไหนครับเนบูล่านั่นเองเธอมาเพื่อที่จะไล่ล่าฆ่า Gamora ในขณะที่ Gamora วิ่งหนีเข้าไปในถ้ำทว่าเนบูล่าก็ห้าวเป้งกล้าหาญบ้าบินจนเกินไปเธอไม่สนใจอะไรขับยานพุ่งตรงเข้าไปในรูถ้ำไม่สนใจว่ายานจะเสียหายหนักแค่ไหนท้ายที่สุดยานก็หยุดลงครับ Gamora รอดตายมาได้อย่างเส้นใยแดงผ่าแปดทีนี้ถึงที่ของเธอบ้างแล้วครับปืนจากยานได้ล่วงหล่นลงมาอยู่ข้างตัวเธอ Gamora ที่มีกำลังกายมหาศาลยกปืนกระบอกลำใหญ่นี้ขึ้นยิงสวนกับไซเนบูล่าเข้าไป จนยานลุกไหม้ตกลงไปอีกชั้น Gamora ได้ยืนมองน้องสาวของเขาที่ติดอยู่กับยานครับสักพักเธอก็เริ่มที่จะใจอ่อนไม่อยากให้น้องสาวของเธอต้องตาย Gamora เลยรีบโดดลงไปหาน้องสาวของเขาแล้วช่วยทันทีอย่างไม่ลังเลแต่ทว่าไม่กี่อึดใจที่ช่วยเอาไว้ได้ครับยานสังหารลำนี้ก็ได้เกิดระเบิดขึ้นทำให้ทั้งสองนั้นกระเด็นกระดอนออกมาทั้งสองคนนอนอยู่สักพักหนึ่งครับเพราะได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดแต่ทว่าความระห่ำของเนบูราที่อยากจะเอาชนะพี่สาวเธอจึงได้พุ่งตรงเข้ามาบีบคอพี่สาวโดยที่ไม่สนใจร่างกายตัวเองที่กำลังฟื้นฟูอยู่ทั้งสองได้ต่อสู้กันสักพักครับซึ่งด้วยแรงของ Gamora ที่เข้ามาช่วยน้องสาวเอาไว้ก่อนหน้านี้จนทำให้เธอนั้นต้องเหนื่อยล้าเธอไม่สามารถที่จะสู้น้องสาวของเธอได้ในเวลานี้ครับเนบูราที่จ่อมีดตรงคอพร้อมที่จะปิดชีวิตพี่สาวของเธออยู่นั้นแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่อาจที่จะฆ่าพี่สาวของเธอได้ครับเธอทำไม่ได้เพราะสิ่งที่เธอต้องการที่แท้จริงนั้นก็คือต้องการที่จะเอาชนะพี่สาวของเธออย่าง Gamora เท่านั้นเธอต้องการเป็นที่ยอมรับพร้อมกับต้องการพี่สาวด้วยที่ผ่านมาพ่อเลี้ยงอย่างธานอสได้ทำอะไรกับเธอไปเยอะหลังจากที่เนบูล่าแพ้ให้กับ Gamora มาโดยตลอดตั้งแต่เด็กทำให้ Gamora ได้รู้สาเหตุที่แท้จริงของเนบูล่าแล้วครับว่าทำไมน้องสาวของเธอต้องการที่จะเอาชนะเธอมาโดยตลอดทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันครับและเดินเข้าไปในถ้ำเพื่อที่จะหาทางออกแต่ทว่าสองพี่น้องกลับต้องพบกับกองกระดูกเป็นจำนวนมากสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลของ Gamora เริ่มชี้ชัดมากขึ้นเธอตรงขึ้นมาหาแมนทิสและบีบคอทันทีซักไซให้แมนทิสตอบความจริงมาว่าที่นี่มันที่ไหนแมนทิสได้ใช้พลังของเธอใส่ Gamora ว่า Gamora นั้นกำลังกลัวก่อนที่แมนทิสจะเริ่มอธิบายว่าโครงกระดูกเหล่านั้นก็คือเหล่าลูกๆของอีโก้นั่นเองที่ตายจากการทดลองพลังเทพที่แฝงอยู่ในตัวของลูกๆของอีโก้เพราะว่าอีโก้นั้นต้องการลูกเทพของเขามาช่วยทำภารกิจที่จะกลืนกินดวงดาวทุกดวงในจักรวาลแห่งนี้ Gamora จึงรีบอยากจะไปเตือนสตาร์ลอร์ดว่าเขานั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายและในขณะเดียวกันนั่นเอง Gamora ก็ติดต่อล็อกเก็ตได้ในที่สุดเธอได้บอกแผนการของอีโก้ต่อล็อกเก็ตว่าอีโก้มันคิดจะทำอะไรซึ่งล็อกเก็ตก็ทราบจากยอนดูมาก่อนหน้านี้แล้วพวกเขาเลยพร้อมใจกันตรงไปช่วยสตาร์ลอร์ดซึ่งก็ดูเหมือนจะสายไปนิดหน่อยสตาร์ลอร์ดได้ถูกอีโก้ใช้พลังฉุดรั้งเอาไว้และกำลังกลืนกินดูดพลังไปอย่างช้าๆแดร็กซ์ได้พังประตูเข้ามาครับทำให้อีโก้ต้องชะงักลงไปครู่หนึ่งและก็แค่อึดใจเดียวเท่านั้นยานลำหนึ่งก็โผล่มาชนเข้ากับอีโก้เข้าอย่างจังซึ่งก็เป็นฝีมือของยอนดูที่มาพร้อมกับล็อกเก็ตนั่นเอง Gamora รีบพุ่งตัวเข้าไปช่วยสตาร์ลอร์ดครับพร้อมกับเตือนแล้วว่าที่นี่มันแปลกๆทีมการเดียนได้รับตัวของสตาร์ลอร์ดขึ้นยานยอนดูมาซึ่งในตอนแรกพวกเขาคิดว่ากำจัดอีโก้ได้แล้วและกำลังจะหนีออกจากที่นี่แต่ทว่าแมนทิสได้บอกว่านี่มันยังไม่จบหัวใจของอีโก้นั้นอยู่ในใจกลางของดาวแห่งนี้ถ้าจะกำจัดอีโก้ต้องลงไปกำจัดที่นั่นทำให้สตาร์ลอร์ดครับตัดสินใจที่จะมุดลงดินไป แทนที่จะหนีขึ้นฟ้าเพราะสตาร์ลอร์ดรู้ว่าอีโก้นั้นทำอะไรได้ทีมการเดียนได้ใช้ยานขุดเหมืองเก่าของยอนดูยิงเลเซอร์เจาะทะลวงลงไปครับพอมาถึงที่นี่อุปสรรคมันก็มากล้นเหลือเกินโดรนไร้คนขับจากกลุ่มดาวโซวเรนได้พุ่งตรงตามเข้ามาถึงที่นี่ตามเชียร์ตามล้างสัตว์กระสุนใส่กลุ่มการเดียน Gamora พาตกกระโดดลงมาข้างล่างครับปล่อยให้ยานนั้นเป็นหน้าที่ของสตาร์ลอร์ดและยอนดูพร้อมกับล็อกเก็ตที่จะต้องเข้าไประเบิดสมองของอีโก้ซึ่งทางฝั่งของ Gamora เองก็ต้องรับมือกับอีโก้ที่พุ่งตรงมาหาพวกเขาทว่าแมนทิสสามารถรับมือกับอีโก้เอาไว้ได้ทำให้เขาหลับลงไประเบิดถูกติดตั้งเสร็จสิ้นครับพวกเขาฝากความหวังไว้กับเบบี้กรูทแต่ทว่ากลุ่มยานโซเวเรนได้ล้อมยานของยอนดูเอาไว้แล้วยานขุดเหมืองที่ไร้อาวุธยิงเลเซอร์เพราะเครื่องปั่นไฟนั้นพังลงแต่ทว่าด้วยวิทยาการของเนบูล่าเธอสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับยานได้สถานการณ์เลยพลิกผันเลเซอร์ถูกยิงออกมาจากยานขุดเหมืองของยอนดูทำให้โดรนไร้คนขับของพวกโซเวเรนพังพินาศไปจนหมดแล้วยานลำนี้ก็ระเบิดไปทุกคนบนยานหนีออกมาได้ครับและได้มารวมกลุ่มกันเป็นทีมผู้พิทักษ์ Guardian of the Galaxy Volume 2 ที่เพิ่มเติมสมาชิกเข้ามาพอสมควรยิ่งใหญ่อลังการใช้ได้แต่อุบัติเหตุดันเกิดขึ้นอีโก้หลุดจากพันธนาการของแมนทิสทำให้กลุ่มการเดียนต้องตรงเข้ารับมือยอนดูที่เห็นถึงสถานการณ์และกำลังจะแย่ลงเขาจึงได้ติดต่อให้ลูกเรือของเขาอย่างแคลกินรีบเอายานลำใหญ่ลงมารับสตาร์ลอร์ดได้ส่งแดร็กขึ้นไปพร้อมกับแมนทิสแต่ในจังหวะเดียวกันนั่นเองแผ่นดินก็เริ่มไหวตรงที่ Gamora กำลังยืนอยู่ก็ได้ทรุดตัวลงไปทำให้เธอตกลงไปในแกนดาวของอีโก้เนบูล่าน้องสาวของ Gamora ครับได้กระโดดลงมาช่วยพี่สาวของเธอเอาไว้ได้ทันทั้งสองชั่งใจอยู่นานว่าจะเอายังไงต่อไปดีดูเหมือนว่าศึกนี้จะไม่ใช่ศึกของ Gamora ครับสิ่งเดียวที่เธอทำได้คือขึ้นไปรอพวกเขาอยู่ด้านบนในยานยักษ์ของยอนดูที่กำลังลงมารับตัวพวกเขาเกาะหินพุ่งขึ้นไปด้านบนครับแต่ทว่าอีโก้ก็ได้ใช้พลังของมันจับทุกคนเอาไว้และพยายามที่จะกลืนกินทุกสิ่งอย่างเพราะอีโก้สามารถทำให้สตาร์ลอร์ดเป็นแบตเตอรี่ชาร์จพลังให้กับเขาได้แต่ก็ได้ไม่นานครับผมสตาร์ลอร์ดได้ตื่นรู้ถึงพลังเทพของเขาเขาพุ่งตรงเข้าไปซัดกับพ่อแท้ๆในจังหวะเดียวกันก็ทำให้ทุกคนนั้นรอดชีวิตกลับมาได้เบบี้กรูทครับความหวังของหมู่บ้านได้ตรงเข้ามาทำการวางระเบิดณใจกลางดวงดาวหรือสมองของอีโก้เป็นที่เรียบร้อย Gamora และน้องสาวกระโดดขึ้นยานได้สำเร็จทุกคนรีบม้วนเสือหนียอนดูขอไถ่บาปในการช่วยเหลือสตาร์ลอร์ดและส่งให้คนอื่นขึ้นยานไปก่อนในขณะที่สตาร์ลอร์ดกำลังซัดกันกับพ่ออย่างนัวเนียร็อกเก็ตตรงขึ้นมายานยักษ์พร้อมกับเบบี้กรูทได้ Gamora ที่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยร้อนใจถามไปว่าทำไมไม่มีสตาร์ลอร์ดเขาไปไหนและถ้าไม่มีเขาพวกเขาจะไม่ยอมไป Gamora ครับพยายามที่จะลงไปช่วยสตาร์ลอร์ดกลับมาแต่ทว่าร็อกเก็ตก็ได้ยิงปืนไฟฟ้าช็อตนิ่งจนทำให้ Gamora หมดสติไปเพราะร็อกเก็ตไม่อยากเสียใครไปมากกว่านี้อีกแล้วท้ายที่สุดครับระเบิดของเบบี้กรูทที่ติดตั้งไว้ก็ทำงานมันระเบิดในที่สุดดวงดาวแห่งนี้เริ่มบุบสลายปะทุตัวยุบลงไป ความโศกเศร้าคลืบคลานเข้ามาครับยอนดูตัดสินใจพุ่งเข้าไปช่วยสตาร์ลอร์ดและใส่เครื่องพยุงชีพให้กับสตาร์ลอร์ดสละชีวิตตัวเองเพื่อส่งลูกชายตัวแสบของเขาให้ปลอดภัยจากกลางอวกาศอันเวิ้งว้างสตาร์ลอร์ดรอดชีวิตครับแต่ไม่ใช่กับยอนดูสตาร์ลอร์ดได้กลับขึ้นยานมาได้ครับผมทุกอย่างดูเงียบสงัดดอกไม้และการไว้อาลัยแด่ยอนดูก็ได้เริ่มขึ้นเหล่ากาเดียนได้ยืนเคารพร่างอันไร้วิญญาณของยอนดูน้ำตาของสตาร์ลอร์ดได้ไหลลงมาอย่างไม่อายต่อหน้าทีมกาเดียนทุกคน Gamora ได้มองไปที่น้องสาวของเธอคำพูดของสตาร์ลอร์ดได้ทำให้เธอนั้นฉุกคิดถึงความเป็นพี่น้องได้แต่ทว่าเนบูล่าได้เลือกเดินทางที่จะไปฆ่าธานอสด้วยตัวเอง Gamora ได้ตรงเข้ามาห้ามน้องสาวไว้ครับขอร้องให้น้องนั้นเข้าร่วมกับทีมการเดียนซึ่งเนบูล่าก็ยังดูไม่ได้สนิทชิดเชื้อใจมากนักเธอเลือกที่จะเดินจากไปไปจัดการพ่อของเธอเพียงลำพัง Gamora ไม่ได้ห้ามปรามอะไรครับผมเธอได้ตรงเข้ามาสวมกอดน้องสาวเพียงคนเดียวของเธอพร้อมกับพูดกับเนบิวล่าว่าเจ้าจะเป็นพี่น้องของข้าตลอดไปแล้วเนบูล่าก็เดินจากไปทั้งน้ำตาท่ามกลางแสงโพธิสัตว์ส่องของกลุ่มโจรสลัดอวกาศราเวนเจอร์ที่มาส่งยอนดูอย่างสมศักดิ์ศรี Gamora ได้สารภาพความรู้สึกที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นกับสตาร์ลอร์ดถึงความในที่ทั้งสองนั้นรู้กันแล้วทั้งคู่ก็โอบกอดกันอย่างอบอุ่น หลายปีต่อมาแก๊งการเดียนยังคงพิทักษ์จักรวาลเรื่อยมาครับพวกเขาได้แมนทิสเข้ามาเพิ่มและกรูสที่ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นทีมผู้พิทักษ์ยังคงเฝ้าระวังและสังเกตการทั่วจักรวาลจนในกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาก็ตรวจพบสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน Gamora ที่อยู่ร่วมแก๊งได้พาเพื่อนๆออกเดินทางไปยังจุดส่งสัญญาณช่วยเหลือทันทีดูเหมือนว่าตอนนี้ Gamora น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในกลุ่มที่มีคุณธรรมสูงสุดเพราะเธอนั้นมีใจอยากจะช่วยเหลือจริงๆต่างจากคนอื่นๆครับที่มีใจอยากจะมาช่วยเหลือแต่ก็แอบอยากจะยึดทรัพย์เหมือนกันพอมาถึงที่นี่ครับผมพวกเขาก็ต้องพบกับซากปรักหักพังของยานและผู้คนนั้นตายเกลื่อนสักพักก็มีชายคนหนึ่งลอยเข้ามาติดที่ยานซึ่งอัศจรรย์มากเขาคนนี้ยังไม่ตาย Gamora เลยอาสาออกไปเอาชายคนนี้กลับเข้ายานมาแน่นอนว่าเขาคนนี้ก็คือทอเทพเจ้าสายฟ้าเขาถูกให้ปลุกตื่นขึ้นมาท่ามกลางทีมผู้พิทักษ์ครับทอได้เล่าว่าธานอสได้บุกมาที่ยานของเขาทำลายยานของเขาและฆ่าน้องชายของเขาพร้อมกับชิงมณีพลังไป Gamora เลยบอกไปว่าปกติแล้วธานอสจะบุกตามดวงดาวต่างๆและฆ่าสิ่งมีชีวิตเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นและสิ่งที่เขาฝันถึงมาโดยตลอดคือมณี Infinity Stone มันจะทำให้เขาบรรลุเป้าประสงค์ที่จะกวาดล้างสิ่งมีชีวิตให้หายไปครึ่งหนึ่งจากการนึกฝันและดีดนิ้วเพียงเท่านั้นทอเลยถามไปว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้จักธานอสเป็นอย่างดีสมาชิกในแก๊งเลยบอกว่า Gamora นั้นเป็นลูกสาวของธานอสทำเอาทอถึงกับต้องลุกขึ้นกันเลยทีเดียวครับเพราะพ่อของนางนั้นได้ฆ่าคนของทอฆ่าน้องชายของทอต่อหน้าต่อตา ดูเหมือนว่าทอจะแค้นหนักมากครับแต่พอได้รู้ว่า Gamora ซึ่งเป็นเพียงแค่ลูกเลี้ยงเท่านั้นและที่จริงนางก็เกลียดพ่อพอๆกับทอนั่นแหละจากการที่จะเข้ามาหาเรื่องกลายเป็นเข้ามาปลอบใจซะงั้นทำเอาสตาร์ลอร์ดออกอาการหึงหวงกันเลยทีเดียวครับ Gamora ที่จากพ่อมานานหลายปีเธอก็ได้อัปเดตข้อมูลจากทอผู้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดและได้รู้ด้วยว่าพ่อของเธอนั้นคืบหน้าไปไกลมากแค่ไหนในการออกค้นหามณี Infinity ทอเล่าว่าธานอสได้ครอบครองมณีไปแล้ว2เม็ดและกำลังจะมุ่งไปที่ดาวโนแวร์เพื่อที่จะไปเอาอัญมณีอีกเม็ดที่อยู่กับ The Collector และหลังจากนั้นทอก็คาดว่าธานอสจะไปเอามณีอีก2เม็ดที่อยู่บนโลกซึ่งอยู่กับวิชั่นและด็อกเตอร์สเตรนจ์ซึ่งก็ยังมีอีกชิ้นหนึ่งที่ทอเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนั่นก็คือมณีวิญญาณทำให้ Gamora สะดุ้งทันทีเลยครับเพราะเธอคนนี้นี่เองที่เป็นคนรู้ดีถึงเรื่องมณีวิญญาณและเก็บมันเอาไว้เป็นความลับเพียงคนเดียวมาอย่างยาวนานแน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้มันเป็นเรื่องของภัยพิบัติระดับจักรวาลแล้วนั่นทำให้ทีมการเดียนต้องหยุดยั้งธานอสแล้วตอนนี้ทอที่ถูกช่วยเหลือเอาไว้ดูเหมือนจะเป็นทีมเดียวกันครับแต่ทว่าทอนั้นอยากจะแยกตัวออกไปหาอาวุธเพื่อที่จะสังหารธานอสโดยมีล็อกเก็ตและกรูสนั่นตามไปด้วยทีมการเดียนที่ยังอยู่ครับเลยต้องตรงไปที่โนแวร์เพื่อที่จะหยุดยั้งธานอสไม่ให้ได้มณีอีกเม็ดในระหว่างที่พวกเขาออกเดินทางไปที่โนแวร์ครับ Gamora ก็ได้ขอคุยกับสตาร์ลอร์ดว่าให้ฆ่าเธอซะถ้าหากการขัดขวางธานอสครั้งนี้ไม่สำเร็จเพราะ Gamora มีความลับบางอย่างและอยากจะให้ความลับนั้นตายไปกับเธอด้วยซึ่งนั่นก็คือที่อยู่ของมณีวิญญาณนั่นเองสตาร์ลอร์ดที่ไม่ค่อยรู้สถานการณ์สักเท่าไหร่ก็ตกปากรับคำแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงที่โนแวร์สถานที่ที่ครั้งหนึ่ง Gamora ได้พาเพื่อนๆทีมผู้พิทักษ์เอามณีมาขายที่นี่ตอนนี้มันรกร้างไปแล้วเพราะพวกเขาจับสิ่งมีชีวิตได้เลยพุ่งตรงไปที่นั่นแล้วก็แน่นอนครับว่าเป็นธานอสพวกเขาได้ซุ่มเตรียมรอจังหวะที่จะเข้าขัดขวางธานอสแต่ทว่าแดร็กซ์ที่เห็นตัวของธานอสกลับเลือดขึ้นหน้าเลยจะพุ่งเข้าไปทันทีแมนทิสเลยเข้ามาทำให้แดร็กซ์นั้นลาไปจึงทำให้แผนนั้นแตกขึ้นมาทันทีครับผม Gamora วิ่งเข้าไปจัดการกับธานอสทันทีดูเหมือนว่าเธอจะทำสำเร็จด้วยแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลับเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นที่เกิดขึ้นมาจากมณีภาวะความเป็นจริงจากการใช้งานของธานอสเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบ Gamora ลูกของเขาแน่นอนว่ามันได้ผลครับ Gamora ที่ดูเหมือนจะโกรธจะเกลียดพ่อตลอดมาแต่ในวันที่เธอนั้นได้ลงมือฆ่าพ่อได้สำเร็จเธอก็กลับสะอื้นเสียใจร้องไห้ออกมาอย่างรุนแรงแม้จะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ความสัมพันธ์ในการเลี้ยงดูกันมาปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีความอบอุ่นและเยื่อใยแห่งครอบครัวให้กันและกันอยู่เธอถูกจับตัวเอาไว้ครับในขณะที่คนอื่นๆถูกพลังจากมณีภาวะเป็นจริงเล่นงานจนไม่สามารถต่อสู้ได้ตาหลอดพุ่งเข้ามาจะจัดการธานอสครับแต่ Gamora กลับบอกให้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับเธอ ถ้าแผนการนี้ไม่สำเร็จต้องฆ่าเธอทิ้งซะสตาร์ลอร์ดที่ตกปากรับคำแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆเขากลับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะด้วยความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมานานจนพัฒนาเป็นความรักที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นสตาร์ลอร์ดเสียใจที่ต้องสังหารคนรักของตัวเองครับเขาบอกรัก Gamora ในขณะที่ Gamora เธอเองก็รักสตาร์ลอร์ดเหนือสิ่งอื่นใดเช่นกันสตาร์ลอร์ดลั่นไกปืนครับผมแต่ทว่าปืนนั้นกลับกลายเป็น bubble จากมณีภาวะเป็นจริงบอกเลยจังหวะลั่นไกในครั้งนี้ได้ใจพ่อตาอย่างธานอสไปเต็มๆแต่ธานอสก็ได้พา Gamora warp กลับไปที่ยานทันทีหลังจากที่ขึ้นยานมาครับพ่อของ Gamora อย่างธานอสก็ได้เอาอาหารมาให้ Gamora ที่เห็นว่าพ่อของเธอนั้นร้ายเหลือยิ่งนักก็ผลักไสพ่อของเธอทันทีเธอเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เกลียดแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองธานอสพยายามหาเหตุผลมา support แต่ Gamora ก็ไม่อาจที่จะเชื่อใจพ่อหรือทำตามในความพยายามของพ่อได้อีกต่อไปทว่าแน่นอนครับจอมมหาไททันนั้นรู้ดีว่า Gamora ลูกรักของเขานั้นมีข้อมูลการตามหามณีวิญญาณ Gamora เฉยๆครับธานอสเลยต้องงัดไม้เด็ดพาเธอไปพบกับน้องสาวของเธออย่างนิบูล่าที่ลักลอบขึ้นมาฆ่าธานอสแต่ไม่สำเร็จและข้อมูลของมณีวิญญาณที่ Gamora รู้ที่อยู่ก็มาจากหัวของนิบูล่านี่แหละโดยธานอสได้ต่อรองกับ Gamora เรื่องที่อยู่ของมณีวิญญาณครับเพื่อที่จะแลกชีวิตกับน้องสาวจังหวะนี้ยืดยื้อทรมานกันอยู่พอสมควรสุดท้ายแล้ว Gamora ต้องจำใจพาธานอสไปหามณีวิญญาณในที่สุดณดาววอร์เมียนั่นเองพอมาถึงดาววอร์เมียครับทันทีที่ย่างกรายเข้ามาที่นี่เรสเกลก็ปรากฏตัวมาต้อนรับเนื่องจากเขาต้องสาปจากมณีอินฟินิตี้ให้เฝ้าสถานที่แห่งนี้เรสเกลได้พาทั้งสองมาดูสถานที่ที่จะได้มณีวิญญาณแล้วยังบอกอีกว่ามันมีราคาสูงที่ต้องจ่ายมณีวิญญาณมันต้องการเครื่องสังเวยคนที่คุณรักเพื่อให้แน่ใจว่าใครก็ตามที่ถือครองมณีเม็ดนี้จะเข้าใจถึงพลังที่แท้จริงของมันเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับทำให้ Gamora ถึงกับต้องหัวเราะรั่นออกมาเพราะคิดว่าธานอสนั้นจะไม่ได้มณีเม็ดนี้ไปอย่างแน่นอนที่ผ่านมาพ่อของเธอไม่ได้รักใครหรือสิ่งใดทว่าธานอสเองถึงกับต้องน้ำตาไหลออกมาเขาไม่คิดว่ามณีวิญญาณจะเรียกร้องราคาที่สูงขนาดนี้ธานอสหันมาหา Gamora ทั้งน้ำตาครับเขาได้พูดกับลูกรักของเขาว่าตัวเขาเคยเพิกเฉยต่อโชคชะตามาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้เขาไม่อาจที่จะนิ่งเฉยได้แม้จะต้องเสียสิ่งที่รักที่สุดไปซึ่งไม่ใช่สิ่งใดหรือใครที่ไหนเพราะมันอยู่ตรงหน้าเขาแล้วนั่นเองซึ่งนั่นก็คือลูกรักอย่าง Gamora ของเขานี่เองครับที่ธานอสรักยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดมันคือความรักที่ไม่เคยแสดงออกแต่บ่งบอกได้ถึงการกระทำเพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าธานอสนั้นละเว้นการกระทำที่ Gamora ผิดพลาดมาโดยตลอดเมื่อเป็นอย่างนั้นครับ Gamora ก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายแต่ก็ถูกมณีภาวะเป็นจริงขวางเอาไว้ธานอสตรงเข้ามาคว้า Gamora พร้อมน้ำตา Gamora พยายามขัดขืนสุดฤทธิ์แต่ก็สู้แรงของพ่อไม่ไหวท้ายที่สุดครับเธอก็ถูกจับโยนลงหน้าผาไปพร้อมกับคำขอโทษของพ่อ
ขอโทษนะแม่หนูน้อย
Gamora จบชีวิตลงตรงนี้ครับผม สิ้นสุดเรื่องราวการเดินทางของ Gamora คนนี้ สตรีที่ดุดันที่สุดในกาแล็กซี่นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวการเดินทางของ Gamora ธิดาแห่งธานอส ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเธอเองก็ต้องสู้ชีวิตพอสมควร และก็มีอยู่หลายครั้งที่ชีวิตพลิกผันกลับไปมา แน่นอนครับว่าล่าสุดสถานะของเธอคนนี้ได้ตายไปแล้ว ซึ่งนั่นมันยังไม่ใช่การสิ้นสุดที่แท้จริงของการเดินทางของ Gamora ครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่เข้ามาสวมรอยในจักรวาลแห่งนี้ แล้วยังมีเรื่องราวการเดินทางต่อไปนั่นเอง ก็เดี๋ยวยังไง Gamora ในเวอร์ชันนั้น ผมจะทำเป็นคลิปแยกสั้นๆออกมาให้ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะได้เจอการเดินทางของเขาที่สุดโต่งมากๆใน Guardian of the Galaxy Volume 3 เร็วๆนี้ได้ชมแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ